บทที่ห้าร้อยสาม ท่านพี่ ดวงตาของนางเจ้าเต็มไปด้วยน้ำตาและใบหน้าของนางก็ซีดเซียว คุณจะโหดร้ายกับฉันจริงๆเหรอ เธอเคยได้ยินเกี่ยวกับวัดหยวนเจี๋ยด้วย ว่ากันว่ากฎของที่นั่นเข้มงวดและคนธรรมดาไม่ได้รับอนุญาตให้ไปที่นั่น แต่เป็นสถานที่สำหรับหญิงม่ายและภรรยาที่ถูกทอดทิ้งเพื่อสงบใจตัวเอง ในเมื่อคุณทำผิดคุณก็ต้องถูกลงโทษ หนานกงฉินพูดอย่างไร้ความปราณี ท่านพี่ นางเจ้าเกือบทรุดตัวลงครู่หนึ่ง เธอรู้สึกว่าดวงตาของทุกคนรอบตัวเธอแทงทะลุร่างกายของเธอราวกับมีด เธอเคยเป็นสตรีผู้สูงศักดิ์ในคฤหาสน์ แต่ตอนนี้แม้แต่อนุผู้ต่ำต้อยและคนรับใช้ที่ต่ำต้อย ก็สามารถหัวเราะกับเรื่องตลกของเธอได้ และเธอก็ถูกส่งไปยังสถานที่อันขมขื่นและเย็นชาเช่นวัดหยวนเจีย จะดีกว่าถ้าให้เธอตัดสินชีวิตของเธอเอง นางเจ้ากัดฟันจู่ๆก็ดึงปิ่นสีทองบนศีรษะของเธอออกมา ชี้ปลายไปที่คอของเธอและพูดด้วยเสียงสะอื้น ท่านพี่หากท่านจะส่งฉันไปที่วัดหยวนเจีย ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะทำเช่นนี้ ท่านแม่ไม่นะ หนานกงเซิงและหนานกงเฉิงร้องและรีบวิ่งไปหานางเจ้าด้วยกัน พยายามหยุดเธอ อย่าหยุดฉันนะ นางเจ้าร้องไห้และตะโกน โดยกำปิ่นปักผมไว้แน่นแล้วจ่อไว้ที่คอ หนานกงเซิงและหนานกงเฉิงไม่สามารถเห็นแม่ของพวกเขาแบบนี้ได้ และทั้งสามก็แย่งกันทันทีดูชุลมุน จนกระทั่งมีเสียงกรีดร้องดังขึ้น ชั่วครู่หนึ่งเวลาดูเหมือนจะหยุดลง หนานกงเฉิงมองดูมือของเธอด้วยความไม่เชื่อ เธอถือปิ่นปักผมของแม่ไว้ในมือ โดยมีเลือดสีแดงสดไหลหยดลงมาจากปลายและตกลงสู่พื้นที่ละหยด บนใบหน้าของนางเจ้ามีเลือดสด ยาวตั้งแต่ปลายตาของนางเจ้าไปจนถึงหูของเธอ ซึ่งดูชัดเจนมากบนผิวขาวของเธอ ญาติและสาวใช้หญิงหลายคนในห้องโถงหลงอันกรีดร้องด้วยความตกใจ นางเจ้ารู้สึกแสบร้อนบนใบหน้า ซึ่งบอกเธอว่าเธอได้รับบาดเจ็บในขณะนี้ แต่เธอไม่มีความตั้งใจที่จะสนใจมันในขณะนี้ เธอจ้องมองที่ปิ่นปักผมในมือของหนานกงเฉิง หากสิ่งนี้ทำให้คนนอกเข้าใจผิด เชื่อว่าเป็นอาเฉิงที่ทำร้ายใบหน้าของเธอ จากนั้นชื่อเสียงอาเฉิงจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เธอก็รีบหยิบปิ่นปักผมกลับมาจากมือของหนานกงเฉิงด้วยสีหน้าหวาดกลัว หนานกงฉินมองไปที่นางเจ้าอย่างเย็นชา ราวกับว่าเขาได้รู้จักนางเจ้าและคนที่อยู่ข้างๆเขาจริงๆในขณะนี้ ปรากฏว่าเธอเป็นเพียงผู้หญิงโง่เขลาที่สร้างปัญหาและฆ่าตัวตายเพื่อหนีปัญหา ไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอจะสมคบคิดกับเจ้าจืออังเพื่อทำสิ่งโง่เขลาเช่นนี้ นี่ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าคนโง่ เขาแค่กลัวว่าเธอยังคิดว่าเธอฉลาดและคิดว่าคนอื่นโง่ เดิมที่หนานกงฉินวางแผนเพียงส่งนางเจ้าออกไปเพียงสามเดือน แต่ตอนนี้เขาวางแผนที่จะไม่ให้นางเจ้ากลับมา ก่อนที่การแต่งงานของอาเซิงและอาเฉิงจะตัดสิน ฮูหยิน หนานกงฉินพูดอย่างข่มขู่ ถ้าคุณยังกังวลเกี่ยวกับใบหน้าของอาเซิงและอาเฉิง คุณควรใช้เวลาไตร่ตรองตัวเองบ้าง หากคุณยังดื้อรั้น ฉันจะเขียนจดหมายถึงครอบครัวเจ้า ให้พวกเขาเห็นสิ่งที่คุณทำ นางเจ้าตัวสั่น เมื่อรู้ว่าหนานกงฉินรักษาคำพูดของเขาเสมอ หากครอบครัวเจ้ารู้เรื่องนี้จริงๆ แล้วเธอจะมีศักดิ์ศรีได้อย่างไร เธอจะกล้าเจอพ่อแม่ของเธออีกครั้งไหม ฉันจะไป นางเจ้าคุกเข่าลงบนพื้นอย่างยอมแพ้ หัวใจของเธอรู้สึกเย็นชา และดูเหมือนเธอจะลืมความเจ็บปวดบนใบหน้าของเธอไปแล้ว นี่เป็นความคิดที่โลภมากที่จะนำไปสู่หายนะ พี่เลี้ยงหญิงเปียวสู่ ทำไมไม่ช่วยฮูหยินใหญ่กลับจินหัวหยวน หนานกงฉินสั่ง ขนายท่าน พี่เลี้ยงหญิงและเปียวซูรีบช่วยประคองนางเจ้าออกไปในที่สุด แต่หนานกงฉินยังคงยืนอยู่ที่นั่น เจ้าจืออัง หลังจากจัดการกับตระกูลเจ้าแล้ว หนานกงฉินก็จ้องมองไปที่เจ้าจืออัง และเรียกเขาด้วยชื่อและนามสกุลของเขา ซึ่งทำให้เจ้าจืออังหวาดกลัวจนเงียบงัน เขาคิดว่าป้าของเขาเป็นนายหญิงใหญ่ของคฤหาสน์หนานกง และสามารถจัดการทุกอย่างได้ แต่เขาไม่คาดคิดว่า ท่านลุง หลานชายผิดไปแล้ว เจ้าจืออังคำนับซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนที่หนานกงฉินจะคิดอะไรบางอย่างเพื่อทำลายชื่อเสียงของเขา แล้วชีวิตของเขาก็พังทลายลงจริงๆ หนานกงฉินมองไปที่เจ้าจืออังอย่างเย็นชาด้วยสายตาที่รังเกียจ วัดเล็กๆของเราไม่สามารถรองรับพระใหญ่อย่างคุณได้ คุณควรย้ายออกจากคฤหาสน์หนานกงทันที หลังจากหยุดชั่วคราวเขาก็เตือนว่า คุณมีชื่อเสียงที่ฉันเคยแนะนำด้วย ให้คุณหยุดการแสวงหาความสำเร็จในทางลัด มิฉะนั้น ก่อนที่เขาจะพูดอะไรเจ้าจืออังก็ก้มหัวไปแล้วสามครั้ง ขอบคุณท่านลุง เขาพูดอย่างถ่อมตัว และไม่มีใครเห็นแสงที่เป็นอันตรายและบิดเบี้ยวในดวงตาของเขา ต้องเอ๋อรีบเรียกบ่าวที่แข็งแรงมาสองคนแล้วพาเจ้าจืออังออกไป น้องสะใภ้รอง หนานกงฉินมองนางหลินแล้วโค้งคำนับ ตั้งแต่นี้ไปผู้ดูแลในบ้านนี้ คงจะต้องรบกวนน้องสะใภ้รองให้รับช่วงต่อชั่วคราว ราวกับก้อนหินที่ทำให้เกิดคลื่นนับพันคลื่น และทุกคนก็เกิดคลื่นขึ้นในใจของผู้คน และแม้แต่นางซูก็เบิกตากว้างด้วยความไม่เชื่อ ลูกชายคนโตต้องการมอบสิทธิ์ของผู้ดูแลบ้านให้กับนางหลินจริงๆหรือ นางซูไม่ชอบนางหลินมาโดยตลอด แม้ว่าตอนนี้หนานกงเย่จะเป็นเจ้าเมือง แต่นางซูก็ยังไม่ชอบนางหลิน แต่ตอนนี้นางเจ้ากำลังจะถูกส่งไปที่วัดหยวนเจีย แต่ถ้านางหลินไม่ได้รับอนุญาตให้ดูแลครอบครัว ก็หมายความว่าควรให้สิทธิ์ดูแลบ้านกับบ้านที่สามและสี่ไม่ใช่หรือ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้นางซูก็ขมวดคิ้ว ไม่มีทางที่เธอจะปล่อยให้ครอบครัวอนุเป็นผู้ดูแลบ้านได้ ดูเหมือนว่าสำหรับแผนปัจจุบัน มีเพียงการให้อาเซิงและหลิวชิงชิงแต่งงานอย่างรวดเร็วเท่านั้น จึงจะสามารถคืนสิทธิ์ของหัวหน้าครอบครัวให้กับบ้านแรกได้ โดยธรรมชาติแล้วคนอื่นจะไม่รู้ความคิดต่างๆในใจของนางซู ไม่ต้องพูดถึงว่านางหลินไม่ต้องการรับผิดชอบครอบครัวเลย แต่เธอก็รู้ด้วยว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่อนุญาตให้เธอปฏิเสธ ท่านแม่ หนานกงเย่ดึงแขนเสื้อของนางหลินแล้วมองเธออย่างให้กำลังใจ ในที่สุดนางหลินก็พยักหน้าแล้วพูดว่า ท่านพี่ฉันจะลองดู เมื่อได้ยินเช่นนี้นางฮวงก็คิดอย่างขมขื่น เพราะปัญหาของฮูหยินใหญ่ทำให้นางหลินกลายเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านหรือ หลังจากนั้นนางซูก็เตือนอย่างรุนแรงว่า ใครก็ตามที่กล้าพูดเรื่องนี้จะถูกลงโทษอย่างรุนแรง ทุกคนเชื่อฟังและแยกย้ายกันไปในที่สุด หลังจากเดินออกจากห้องโถงหลงอันแล้ว หนานกงเย่ก็อดไม่ได้ที่จะมองย้อนกลับไป เมื่อนึกถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้น อารมณ์ของเธอช่างซับซ้อนมาก เมื่อวานนี้เธอเล่าให้ลุงของเธอฟังเกี่ยวกับนางเจ้าและเจ้าจืออัง เพียงเพื่อว่าลุงสามารถปฏิบัติต่อนางเจ้าได้ แต่เธอไม่เคยคิดว่าทุกอย่างจะดำเนินมาอย่างนี้ อารมณ์ของลุงยังคงเหมือนเดิมในชาติก่อน และเขาเอาเม็ดทรายออกจากตาไม่ได้เลย บทที่ห้าร้อยสี่ ในตอนเช้าตรู่ทันทีที่รุ่งสาง นางเจ้าถูกส่งออกจากบ้านอย่างเงียบๆด้วยรถม้าธรรมดาที่มีผ้าม่านสีเขียว ในบ้านของหนานกง มีเพียงพี่ชายและน้องสาวหนานกงเซิงและหนานกงเฉิงเท่านั้นที่มาเยี่ยมเธอทั้งคืน แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่านางเจ้าคิดผิดจริงๆในเรื่องนี้ แต่นางเจ้าก็เป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาไม่สามารถนั่งเฉยๆและเพิกเฉยต่อเธอได้ เมื่อเห็นรถม้าม่านสีเขียวขับออกจากคฤหาสน์ หนานกงเซิงก็พาน้องสาวของเขากลับไปที่ลานด้านในพูดว่า น้องสาวอย่ารู้สึกผิดเกินไป หมอยังบอกด้วยว่าอาการบาดเจ็บบนใบหน้าของแม่ไม่ร้ายแรง และฉันก็ไม่ตำหนิคุณ หนานกงเฉิงรู้สึกไม่สบายใจจึงก้มศีรษะลงและไม่พูดอะไร หนานกงเซิงถอนหายใจและพูดว่า น้องสาวโปรดกลับไปพักสักครู่ พี่ชาย หนานกงเฉิงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เธอต้องการถามว่าจะพาแม่ของเธอกลับมาได้เมื่อใด แต่ริมฝีปากของเธอก็ขยับอยู่ครู่หนึ่งก็ไม่มีคำพูดออกมา หนานกงเซิงส่งเธอไปที่ประตูที่สอง และบอกให้เธอพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนจะหันหลังกลับ หนานกงเซิงไม่ได้กลับไปที่บ้านของเขา แต่เดินตรงไปที่คอกม้า ขี่ม้าและจากไปอย่างเงียบๆผ่านประตูมุม หนานกงเซิงควบม้าไปตลอดทาง มีคนเดินถนนเพียงไม่กี่คนบนถนนในเมืองหลวงในตอนเช้า แต่เขามาถึงคฤหาสน์ผิงหยางโหด้วยธูปเพียงดอกเดียว กำแพงหินสีฟ้าของคฤหาสน์ผิงหยางโหนั้นสูงกว่าสิบฟุต มีประตูสีแดงชาติและมีสิงโตหินขนาดใหญ่สองตัววางอยู่หน้าประตู ซึ่งน่าเกรงขามมาก หนานกงเซิงลงจากหลังม้าอย่างเรียบร้อย และเคาะประตูมุมของคฤหาสน์ผิงหยางโห หลังจากได้รับจดหมายจากหนานกงเซิงแล้ว เจ้าหน้าที่ดูแลแขกของคฤหาสน์โห ก็เข้าไปในบ้านทันทีเพื่อรายงาน ใช้เวลาไม่นานประตูมุมก็ถูกเปิดอีกครั้ง และสาวใช้ก็มาทักทายหนานกงเซิงด้วยรอยยิ้ม เมื่อเขาไปยังห้องโถงใหญ่ คนรับใช้ก็พาม้าของเขาไปพัก ชายวัยกลางคนนั่งอยู่บนเก้าอี้หลักในห้องโถงใหญ่ สวมชุดสีเขียวปักด้วยด้ายสีเงิน เขามีรูปร่างหน้าตาที่สง่างามและรูปลักษณ์ที่ไม่ธรรมดา แววตาในดวงตาของเขาถูกปกปิดไว้อย่างดี มีความลึกซึ้งที่ไม่อาจคาดเดาได้ ถัดจากเขามีหญิงสาวสวยคนหนึ่งซึ่งมีท่าทางสูงสัก ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับเจ้าหญิงหมิงเย่ หนานกงเซิงโค้งคำนับคนสองคนที่นั่งอยู่บนโต๊ะอย่างรวดเร็วและสุภาพ ผู้เยาว์หนานกงเซิงคารวะผิงหยางโหและฮูหยิน นางผิงหยางโหไม่ได้พูดอะไร แต่มองไปที่หนานกงเซิงด้วยความสนใจ เขาเป็นชายหนุ่มรูปงามและสง่าจริงๆ นางผิงหยางโหอดไม่ได้ที่จะนึกถึงสิ่งที่ลูกสาวบอกเธอ เกี่ยวกับความหล่อเหลาสง่างามและสูงส่งของลูกชายคนโตของตระกูลหนานกง ตอนแรกนางผิงหยางโหไม่คิดเช่นนั้น และเธอก็ไม่เต็มใจ เธอยอมรับมันเพียงเพื่อความรักของลูกสาวเท่านั้น แต่บัดนี้เมื่อเธอเห็นกับตาตนเองแล้ว เธอก็รู้สึกเหมือนแม่สามีที่พอใจกับลูกเขยมากขึ้นเรื่อยๆ คุณชายหนานกงไม่ต้องมากมารยาท ผิงหยางโหยกมืออย่างสุภาพแล้วพูดว่า เชิญนั่งก่อน หนานกงเซิงกล่าวคำนับอีกครั้งและกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า ขอบคุณท่านโห แต่วันนี้ผู้เยาว์ได้ถือโอกาสมาที่นี่โดยเฉพาะเพื่อขอโทษท่านทั้งสองด้วย คุณชายหนานกงหมายความว่าอย่างไร นางผิงหยางโห อดไม่ได้ที่จะถาม เรียนฮูหยิน ผู้เยาว์เพิ่งรู้จากท่านแม่เมื่อคืนนี้ ว่าท่านโหและฮูหยินตั้งใจที่จะเป็นผู้จับคู่ที่เหมาะสมให้ผู้เยาว์คนนี้ หนานกงเซิงจงใจใช้ผู้จับคู่แทนการแต่งงาน เพราะเขาต้องการสร้างความประทับใจสำหรับผิงหยางโหและฮูหยิน เพื่อเขาและเจ้าหญิงหมิงเย่ ท้ายที่สุดเรื่องนี้เกิดจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของแม่ของเขา คฤหาสน์ผิงหยางโหไม่ผิด และเขาไม่ต้องการสร้างความบาดหมางโดยเปล่าประโยชน์ หนานกงเซิงลดมือลงแล้วพูดว่า พูดตามตรงท่านโห พ่อของผู้เยาว์ได้ตัดสินการแต่งงานแล้วตั้งแต่ผู้เยาว์ยังเป็นเด็ก ผู้เยาว์ทำได้เพียงทำตามความตั้งใจดีของท่านพ่อเท่านั้น หลังจากหยุดชั่วคราวเขาก็กล่าวเสริมว่า ทั้งท่านพ่อและผู้เยาว์ต่างพอใจกับการแต่งงานครั้งนี้มาก บทที่ห้าร้อยห้า ผิงหยางโหและภรรยาของเขาซึ่งยังคงสงบในตอนแรก แล้วพวกเขาก็เข้าใจความตั้งใจของหนานกงเซิงและหนานกงฉิน ซึ่งเป็นผู้ตัดสินใจเกี่ยวกับการแต่งงาน และทั้งสองพอใจมาก แต่เนื่องจากเขาไม่ได้เอ่ยถึงฮูหยินหนานกง แสดงว่าฮูหยินหนานกงนางเจ้าไม่พอใจอย่างยิ่ง นางผิงหยางโหระงับความโกรธของเธอ เธอเชิญพี่สะใภ้ของเธอไปที่คฤหาสน์หนานกงเป็นพิเศษเพื่อสอบถาม ทุกอย่างเรียบร้อยดี แต่ตอนนี้หนานกงเซิงมาและดูถูกคฤหาสน์ผิงหยางเช่นนี้ นางเจ้าล้อเล่นกับเธอหรือเปล่า คุณไม่คำนึงถึงคฤหาสน์ผิงหยางโหเลยหรือ ท้ายที่สุดผิงหยางโหก็มีความหนักแน่นมากกว่าภรรยาของเขามาก การแสดงออกของเขาก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว และเขาก็ยิ้มโดยไม่ขุ่นเคือง ฉันรับทราบแล้ว เป็นความผิดของฉันที่ฉันและฮูหยินไม่ได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่วงหน้า ท่านโหใจดีมากผู้เยาว์ซาบซึ้งมากนัก หนานกงเซิงโค้งคำนับด้วยความเคารพอีกครั้ง ไม่ว่ายังไงก็ตาม ครั้งนี้มันเป็นความผิดของคฤหาสน์หนานกงของพวกเขา เมื่อมาถึงจุดนี้ไม่มีอะไรจะพูดอีกต่อไป ผิงหยางโหก็มีท่าทีต้อนรับปกติ จนกระทั่งตอนที่เขาก้าวออกจากคฤหาสน์ของผิงหยางโห หนานกงเซิงก็ถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องนี้จะต้องได้รับการแก้ไข หากได้รับการแก้ไขโดยเร็วที่สุดสำหรับคฤหาสน์ผิงหยางโห อย่างน้อยก็สามารถช่วยรักษาหน้าไว้ได้ ยิ่งกว่านั้นหากผู้เป็นพ่อออกมาแจ้งเรื่องดังกล่าว ก็จะยืนยันได้ว่าตระกูลหนานกงได้ฝ่าฝืนการมั่นหมาย และมีสองคำสัญญา ครอบครัวหนานกงไม่อาจยอมเสียหน้าได้ และก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาที่จะชี้แจงความเข้าใจผิด เพื่อให้พวกเขาสามารถระงับเรื่องนี้ได้มากที่สุด อารมณ์ของหนานกงเซิงผ่อนคลายลงเล็กน้อย จากนั้นเขาก็ขึ้นหลังม้าและตามรถม้าของนางเจ้าไป เมื่อหนานกงเย่รู้ว่าหนานกงเซิงไปที่คฤหาสน์ผิงหยางโหด้วยตนเอง เพื่ออธิบายทุกอย่างและพานางเจ้าไปที่วัดหยวนเจีย ตอนนั้นเธออยู่ในห้องโถงหลงอัน เนื่องจากวัดหยวนเจียอยู่ห่างไกลในซีซาน เขาจะไม่สามารถกลับมาได้ในคืนนี้ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นหนานกงฉินจึงมารายงานต่อนางซูเป็นพิเศษเพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องกังวล หนานกงเย่แอบกระพริบตาที่หลิวชิงชิง และเห็นแก้มของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที ดูงดงามและอ่อนเยาว์ราวกับแสงยามเช้า หลิวชิงชิงก้มหน้าลงเล็กน้อย และไม่ได้มองดวงตาที่หยอกล้อของหนานกงเย่ เธอรู้สึกอบอุ่นในใจ เธอไม่คาดคิดว่าหนานกงเซิงจะทำเช่นนี้ หลังจากเรื่องตลกเมื่อวานนี้ เธอรู้สึกท้อแท้จริงๆแต่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ควรถอยกลับ แม้ว่าจะเป็นคำสั่งของพ่อแม่ของเธอ และแม้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับนางเจ้าจะทำให้เธอเย็นชา แต่คนที่เธอมั่นหมายด้วยก็คือหนานกงเซิง และนั่นเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว ไม่สำคัญว่านางเจ้าจะไม่ชอบเธอ เธอจะทำทุกอย่างที่ลูกสะใภ้ควรทำ และจะไม่มีการวิจารณ์ใดๆ หลิวชิงชิงมีรอยยิ้มบนใบหน้าและหัวใจของเธอ แจ่มใสราวกับท้องฟ้าหลังฝนตก หนานกงเย่ให้ความสนใจกับท่าทางของเธอ และถอนหายใจด้วยความโล่งอก เดิมทีเธอกังวลว่าหลิวชิงชิงจะปฏิเสธการแต่งงานเพราะการกระทำของนางเจ้า แต่เธอคิดเสมอว่ามันจะน่าเสียดายสำหรับหนานกงเซิง ตอนนี้ดีที่เป็นเช่นนี้ หลิวชิงชิงเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจแข็งแกร่งจริงๆและสิ่งที่เธอได้แสดงให้เห็นในวันนี้ ก็เพียงพอที่จะรับหน้าที่เป็นนายหญิงของตระกูลหนานกงรุ่นต่อไป ตอนนี้หนานกงเย่รอคอยให้เธอเข้าตระกูลมาอย่างรวดเร็ว และช่วยแม่ของเธอจัดงานเลี้ยงต้อนรับงานแต่งงาน แม้ว่าตอนนี้แม่ของเธอจะเป็นผู้ดูแลดูแลกิจการของคฤหาสน์หนานกง แต่ประเพณีของครอบครัวตระกูลหนานกงก็เสื่อมลงทุกปี และอารมณ์อ่อนไหวของแม่เธอก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้อย่างแน่นอน หนานกงเย่ปวดหัวเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ หลังจากคุยกับนางซูอยู่พักหนึ่ง นางหลินก็หยิบป้ายคำสั่งที่นางซูเพิ่งมอบให้เธอ และไปที่ห้องโถงเพื่อรับหน้าที่เป็นผู้ดูแล หลังจากออกมาจากห้องโถงหลงอัน หนานกงเย่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงคว้าแขนของนางหลินแล้วพูดว่า ท่านแม่ให้เย่เอ๋อไปด้วยได้ไหม บทที่ห้าร้อยหก นางหลินผูกพันกับเธอมาก เมื่อเธอได้ยินคำขอนี้เธอย่อมไม่ปฏิเสธ เธอคิดว่าอาเย่ควรเรียนรู้ที่จะเป็นแม่บ้านตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อที่เธอจะได้ไม่รีบร้อนเมื่อได้แต่งงานในอนาคต เธอจึงตอบตกลง อันที่จริงนางหลินก็รู้สึกผิดเล็กน้อยเช่นกัน เธอไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเธอจะดูแลครอบครัวของคฤหาสน์หนานกง เธอคิดว่าสิ่งที่เธอทำมากที่สุดคือการให้ความช่วยเหลือแก่นางเจ้า แต่เมื่อจู่ๆคฤหาสน์หลังใหญ่นี้ก็ตกอยู่ในมือของเธอ นางหลินก็กลัวว่าเธอจะดูแลมันได้ไม่ดี การมีลูกสาวติดตามเธอทำให้เธอรู้สึกโล่งใจอย่างอธิบายไม่ถูก เมื่อพวกเธอมาถึงห้องโถงสาวใช้ที่ดูแลทั้งหมดก็อยู่ที่นี่ แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าฮูหยินรองเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว แต่พวกเขาก็กลัวว่าสิ่งที่เรียกว่าสามสิ่งที่ต้องทำเมื่อผู้ดูแลบ้านคนใหม่เข้ารับตำแหน่งจะเผาพวกเขา เมื่อนางหลินและหนานกงเย่เดินเข้าไปในห้องโถง ทุกคนต่างก็ยืนขึ้นเพื่อทักทายพวกเธอ และอดไม่ได้ที่จะมองดูหนานกงเย่ที่เดินตามหลังนางหลิน นางหลินเดินไปที่ที่นั่งหลักแล้วนั่งลงขณะที่หนานกงเย่ยืนอยู่ข้างเธอ คารวะฮูหยินรองคารวะคุณหนูสาม ไม่ต้องมากมารยาท เหล่าสาวใช้ยืนขึ้นและอดไม่ได้ที่จะมองดูหนานกงเย่ เธอเห็นรอยยิ้มบนริมฝีปากของเธอราวกับว่าเธอไร้เดียงสาตามวัยของเธอ แต่เนื่องจากเธอเป็นเจ้าเมืองที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นการส่วนตัวจากจักรพรรดิ พวกเขาจึงไม่กล้าที่จะดูถูกเธอในทางใดทางหนึ่ง ในวันแรกที่พวกเขาเห็นฮูหยินรองที่มาดูแลคฤหาสน์ เธอก็มาพร้อมกับคุณหนูสาม เห็นได้ชัดว่าเป็นการเพิ่มศักดิ์ศรีของฮูหยินรอง สาวใช้ที่รับผิดชอบก็ซื่อสัตย์ทันที แม้ว่าพวกเขาจะยังมีความคิดลองดี แต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะลองดีเกินไปในขณะนี้ นางหลินช่วยนางเจ้ามาระยะหนึ่งแล้ว และทำตามได้อย่างไม่มีข้อผิดพลาด หนานกงเย่รู้ด้วยว่าแม่ของเธอเพิ่งเข้ารับหน้าที่ และมีบางสิ่งที่ต้องจัดการในอนาคต แต่ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือทำให้พวกเขาซื่อสัตย์ หนานกงเย่มองดูพวกเขาด้วยรอยยิ้ม เมื่อเห็นว่านางหลินพูดจบลงแล้วเธอจึงพูดว่า ท่านแม่คุณบอกว่าคุณจะจัดการกับผู้หญิงที่เฝ้าประตูที่สองเมื่อวานนี้ นางหลินจำผู้หญิงที่เฝ้าประตูที่สองได้ คนเฝ้าประตูและทิ้งหน้าที่ออกไปเป็นการส่วนตัว ซึ่งทำให้เจ้าจืออังมีโอกาสใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ และเกือบจะทำลายชื่อเสียงของเด็กผู้หญิงในบ้าน เรื่องแบบนี้จะปล่อยผ่านไม่ได้ นางหลินออกคำสั่ง และไม่นานก็มีคนนำผู้หญิงชื่อหวังเข้ามา ผู้หญิงคนนั้นตกใจมากจนคุกเข่าลงทันทีที่เข้าไปในห้องโถง แล้วเธอก็ร้องไห้ ฮูหยินรองโปรดไว้ชีวิตบ่าวด้วย บ่าวรู้ความผิดพลาดแล้วฮูหยินรอง นางหลินไม่สามารถพูดอะไรเพื่อลงโทษเธอได้ หนานกงเย่จึงพูดด้วยรอยยิ้ม ใครคือหัวหน้าของคุณ เสียงของเธอชัดเจนพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ และดูเหมือนว่าเธอจะแค่สงสัย พี่เลี้ยงคนหนึ่งก็ก้าวเข้ามาแล้วพูดว่า คุณหนูสามเป็นบ่าวเอง นามสกุลของบ่าวคือซุน หนานกงเย่มองเธอด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลงและถามว่า เธอเป็นหนึ่งในลูกน้องของคุณหรือเปล่า พี่เลี้ยงซุนเหลือบมองนางหวางที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้น เธอทำหน้าที่ดูแลบุคลากรในบ้านซึ่งเป็นงานที่ดี หากเธอต้องการงานที่ดีเธอก็จะต้องแลกเปลี่ยนบางสิ่งมาเพื่อเป็นเกียรติแก่เธอ เธอไม่สามารถเพิกเฉยต่อสิ่งนี้ได้แม้ว่าเธอต้องการก็ตาม ป้าซุนโค้งคำนับและพูดว่า ใช่ค่ะ โดยปกติแล้วจะมีคนกี่คนที่เฝ้าประตูที่สอง มีสองคน คุณหนูสามเพิ่งมาเรียนรู้ที่จะดูแลสิ่งต่างๆ เธอตอบอย่างอดทนว่า ทุกคนทำงานกันเป็นผลัด ผลัดละหกชั่วโมง หนานกงเย่ถามต่อ แล้วทำไมในคืนวันที่สิบของเดือน เพราะนางหวังต้องจากไปสักพัก จึงไม่มีใครอยู่เฝ้าประตูที่สอง นี่ ป้าซุนพูดไม่ออก กฎก็คือว่าจะต้องมีคนเหลืออยู่สองคนที่ประตูที่สอง แต่กฎก็คือกฎ แต่เธอไม่สามารถจับตาดูพวกเขาได้ตลอดเวลาใช่ไหม บทที่ห้าร้อยเจ็ด หนานกงเย่มองไปที่นางหวังที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้น และเสียงของเธอก็ดังขึ้น ป้าหวัง นางหวังก้มศีรษะลง คุณหนูสาม หนานกงเย่ถามโดยตรง คืนนั้นคนที่อยู่กับคุณใครเป็นคนเฝ้าประตู แล้วเธอหายไปไหน ถ้าไม่อยากพูด ก็แค่ขายคุณไปเท่านั้น เสียงของหนานกงเย่สงบ ราวกับว่าเธอพูดอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเธอ นางหวังตัวสั่นเล็กน้อย แค่ขายเธอดูเหมือนไม่เป็นไร แต่เธอมีครอบครัวที่นี่ ทั้งครอบครัวของเธออยู่ในคฤหาสน์หนานกง แล้วพวกเขาจะไม่แยกจากกันหรือ คุณหนูสาม ในที่สุดนางหวังก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป แล้วพูดว่า คนที่อยู่กับบ่าวคือนางโจ เธอดื่มสุราอีกสองสามแก้วในตอนกลางคืน กลางดึกเธอก็บังเอิญเผลอหลับไป ป้าซุน แม้ว่าเสียงของหนานกงเย่จะไม่ดัง แต่ก็ยังทำให้ใจของป้าซุนสั่นและเธอก็รีบพูดว่า คุณหนูสามฉันตรวจตราไม่ดี ป้าซุนคุณคิดว่าฉันเข้มงวดเกินไปหรือเปล่า หนานกงเย่พูดพร้อมยกริมฝีปากขึ้นเล็กน้อย มีคนมากมายในบ้านที่ขอให้คุณดูแลพวกเขา แต่ตอนนี้คุณไม่สามารถดูแลพวกเขาได้ มันเป็นเพียงความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ และฉันยังคงไล่ถามความผิดของพวกเขา ถึงแม่ซุนจะคิดอย่างนั้นแต่เธอก็ยังพูดว่า บ่าวไม่กล้า หนานกงเย่หันไปหานางหลินแล้วพูดว่า ท่านแม่เย่เอ๋อไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมบ้านของเราถึงกลายเป็นแบบนี้ ถ้าไม่มีคนเฝ้า แล้วจะมีประโยชน์อะไรที่จะมีประตูที่สองนี้ไว้ นั่นก็จริง นางหลินพยักหน้าอย่างหวาดกลัว ประตูที่สองนี้มีไว้สำหรับประตูด้านในของบ้าน หากคนนอกสามารถเข้าออกได้ตามต้องการแล้ว หญิงสาวในบ้านนี้จะปลอดภัยได้อย่างไร เรื่องนี้ต้องได้รับการลงโทษ แต่จะลงโทษอย่างไรนั่นเป็นคำถาม ท่านแม่ หนานกงเย่พูดอย่างไม่รีบร้อน เย่เอ๋อสงสารว่าป้าซุนจะดูแลคนในบ้านนั้นหนักขนาดไหน เธอทำงานหนักมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทำไมคุณไม่กรุณาปล่อยเธอไป ให้เธอออกไปดูแลตัวเองให้ดี นางหลินคิดแล้วพยักหน้าแล้วพูดว่า ตกลง ฮูหยินรองคุณหนูสาม ป้าซุนรีบร้อน เธอไม่คาดคิดว่าพวกเขาจะไม่สามารถอธิบายตัวเองได้ เธอตัดสินใจแล้วพูดอย่างเร่งรีบว่า บ่าวเป็นฝ่ายผิดเอง ต่อไปบ่าวจะจับตาดูพวกเธออย่างใกล้ชิด ประตูที่สองจากนี้ไปจะไม่มีอะไรผิดพลาดอีก ป้าซุนคิดว่านี่เป็นเพียงเรื่องของประตูที่สองหรือเปล่า หนานกงเย่เธอพูดด้วยรอยยิ้ม จนถึงตอนนี้ฉันยังคิดไม่ออกเลย นี่แค่เรื่องเดียว แล้วยังมีเรื่องอื่นคุณที่ทำผิดพลาดมากมาย ดูเหมือนว่ามีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ฉันไม่สามารถลำดับได้ว่าจะพูดสิ่งไหนก่อนหลัง เสียงของหนานกงเย่พูด แม้ว่ามันจะอ่อนโยน แต่ก็ตำหนิป้าซุนอย่างแรง อันที่จริงนี่ไม่ได้เป็นเพียงปัญหาสำหรับประตูที่สองเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับทุกด้านของบ้านด้วย หากบุคลากรทำหน้าที่ไม่ชัดเจน บ้านจะมั่นคงได้อย่างไร ได้โปรดเถอะคุณหนูสาม โปรดให้โอกาสบ่าวอีกครั้ง ท่านแม่ หนานกงเย่มองดูนางหลินราวกับกำลังรอให้เธอตัดสินใจ แต่นางหลินก็แอบพยักหน้าเข้าใจความหมายของลูกสาว เธอพูดว่า แม่ซุนในกรณีนี้ฉันจะให้เวลาคุณสิบวันเพื่อแก้ไข ถ้าคุณยังไม่ทำให้ฉันพอใจหลังจากผ่านไปสิบวัน คำพูดของนางหลินยังพูดไม่จบ แต่ความหมายยังคงชัดเจนมาก คำพูดของหนานกงเย่ก็เป็นเช่นนั้น หลังจากถูกกดดันซ้ำแล้วซ้ำอีก พลังของป้าซุนก็เกือบจะหมดลงแล้ว บ่าวจะไม่ทำให้ฮูหยินรองผิดหวังอย่างแน่นอน หนานกงเย่ลดสายตาลงเล็กน้อย ป้าซุนตอนนี้ตรงกันข้ามกับที่ผ่านมา แค่ทำให้เธอรู้สึกว่านางหลินอยากแต่งตั้งคนสนิท ซึ่งจะทำให้ใจเธอหวั่นไหว ถึงอย่างไรงานด้านบุคลากรในคฤหาสน์ยังเป็นงานที่กว้างขวางมาก เป็นเรื่องยากที่จะจัดให้มีคนเข้ามารับช่วงต่อในเวลาอันสั้น การปล่อยให้ป้าซุนทำต่อไป ตราบเท่าที่เธอยังเชื่อฟังก็เพียงพอแล้ว